สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วอักษรค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ มาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้นและริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นี่นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นนะ นี่นะคะ จับพาดข้ามสี่เส้นมาค่ะ พาดข้ามสี่เส้น พาดข้ามสี่เส้นมา นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สี่ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ ดึงไล่ทีละเส้นมานะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไป หนึ่ง สอง สาม นี้นะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะคะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะมีเอาริบบิ้นความยาว สามสิบ เซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีม่วงไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ลอดสามเส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ สอดลงไปในตรงนี้ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จับอีกเส้นหนึ่งนะคะ พับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดรูนี้ สีม่วงนะคะ ข้ามข้ามหนึ่งเส้นนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันนะคะ เราก็ต้องตัดก่อนนะ ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อน นะคะ แบบนี้นะ พับมาด้านนี้ พับขึ้นด้านบนค่ะ ปิดโค้งมาแบบนี้ค่ะ นั่นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมา จับริบบิ้นค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดรูนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดลงในหน้ากลีบแรกนะ นี่นะคะ สอดลงหน้ากลีบแรกนี่ค่ะ ทะลุลงด้านล่างนะ นี่ค่ะ นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกแก้วอักษรนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ